สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาดูที่กับลูกค้านะครับตอนนี้ก็ดูที่เรียบร้อยแล้วลูกค้ากลับแล้วนะครับ ก็เลยมานั่งมองนะครับพื้นที่นะครับพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดมัน สามไร่นะครับ ก็เป็นพื้นที่นานะครับ ลูกค้าจะถมเพื่อทำการก่อสร้างนะครับ ก็ทำถนนเข้าไปนะครับ กว้างสี่เมตรนะครับ ทางเข้ามันจะมีของกั้นนะครับ เราก็ต้องวางท่อนะครับ กว้างเข้าไปนะครับสี่เมตร ลึกเข้าไปนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็ตัดเข้าไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ อ๋อเราก็มองนะครับมันอยู่ที่ชายคลองบ้านใหม่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ เวลาก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็เลยคิดอะไรได้นะครับ ก็เลยอยากจะมาบอกนะครับ ก็อยากจะที่แน่ๆเลยก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เคยเข้ามาใช้บริการของเรานะครับ ก็คือตอนนี้นะครับคือปีนี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแจ้งให้พี่ๆน้องๆลูกค้าทุกคนทราบนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ ในการด้านการ ปรับเตรียมพื้นที่นะครับ ในการจะถมที่ก่อสร้างนะครับ หรือจะเป็นการขุดบ่อล็อกคอล็อกนาถมที่นะครับ หรือจะการไปตกแต่งต่อเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เครือของเราได้นะครับ เรามีบริการด้านตั้งแต่การปรับเตรียมพื้นที่นะครับ เพื่อการก่อสร้างนะครับอ่าแล้วก็มีการออกแบบเพื่อการก่อสร้างนะครับ เราก็จะไม่มีการในค่าการใช้จ่ายนะครับ เราจะออกแบบให้ฟรีนะครับ ก็ยื่นเอายื่นเอานะครับ ถ้าเรามีการให้เรายื่นเราก็จะมีค่าดำเนินการนะครับอ่าพร้อมทั้งทีมผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับอ่าที่เราคัดไว้นะครับและมี คุณภาพงานที่ดีนะครับอ่าประสิทธิภาพงานการทำงานที่ใช้ได้นะครับ เราจะคัดนะครับมีควบคุมนะครับ ตั้งแต่กาญจนบุรีและชลบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีนะครับ ภาคกลางนะครับอ่าตอนนี้ก็เข้าไปที่ในกรุงเทพนะครับอ่าก็อีกหน่อยก็จะพยายามให้ควบคุมให้ทุกจุดทุกมุมของประเทศนะครับ ก็เราก็จะมีทีมเฉพาะทีมนะครับอ่าที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ที่จะทำงานให้กับ อ่าเครือของเรานะครับ โดยที่เรานะครับเป็นตัวที่ ให้ความเชื่อถือนะครับ ให้ความเชื่อมั่นกับลูกค้านะครับ แล้วเราก็จะ หาเป็นคนที่คอยคัด นะผู้รับเหมาแต่ละพื้นที่นะครับ เพื่อให้ตรงความต้องการของเรานะครับ เพื่อจะให้มาบริการลูกค้านะครับ อ่าตอนนี้ผมผมก็เลยจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับถ้าก็คือผมเริ่มมีการให้ด้านการ คือผมก็รวบรวมนะครับ ทีมในหน้านะครับ ก็รวบผมทั่วประเทศนะครับ จังหวัดจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็สุพรรณบุรีคือทั่วประเทศเลยนะครับหนักๆเลยก็จะเป็นทาง กรุงเทพนะครับชลบุรีนะครับระยองนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่มาสามร้อยแปดสิบกว่ากว่าคนนะครับ ควบคุมทั่วประเทศนะครับ ก็ ท่านใดนะครับที่ต้องการ มองหาที่ดินนะครับ เพื่อทำการก่อสร้างหรือ ที่ดินเพื่อลงทุนนะครับ หรือจะมองเป็นบ้านเป็นที่อยู่ตั้งที่อยู่อาศัยนะครับ หรือเป็นบ้านพักนะครับ บ้านสังหาริมทรัพย์หรือเป็นสังหาเพื่อการลงทุนนะครับ ก็เราก็พร้อมให้บริการพร้อมให้คำปรึกษานะครับ ในด้านการที่เราจะจัดหาหรือว่า ปรับเตรียมนะครับอ่าพอเราได้ตั้งแต่การจัดหาที่ดินแล้วนะครับ เรามีด้านการบริบริการด้านการปรับเตรียมพื้นที่เพื่อการก่อสร้างนะครับครบวงจรนะครับ และที่อยู่อาศัยนะครับ ก็คือด้านการปรับเตรียมพื้นที่เพื่ออะไร ก็คือการที่เราจะถมที่เราจะสร้างบ้านสักที่หนึ่งใช่ไหมครับเราก็จะต้องถมที่ก่อนนะถ้าพื้นที่รกเราก็ต้องเขี่ยลิงบุกเบิกนะครับปรับพื้นที่เรียกพื้นที่ที่เสมอกันนะครับอ่า มาถึงการด้านการ ขนย้ายคนขนย้ายขนย้ายวัตถุนะครับอ่าด้านการแบบขนส่งสิ่งขนส่งวัตถุดิบนะครับทรายปูนนะครับขนย้าย สิ่งของที่มันไม่สามารถยกได้นะครับ เราก็จะมีรถเฮียบรถเครนนะครับมาให้บริการนะครับผมพอเราปรับเตรียมพื้นที่เพื่อการก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราจะมีด้านการออกแบบนะครับ เพื่อการก่อสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับของเราทีมห้องเครือห้องเครือของเรานะครับ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาใช้บริการกับเรานะครับ แล้ว สร้างนะครับสร้างบ้านกับเรานะครับ เราจะ ออกแบบนะครับ ไม่มีค่าบริการนะครับ เราออกแบบให้ฟรีนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ว่าจะไปเสียตังค์เข้าล้างวางแบบให้อะไรให้นะครับ เรานะครับมีทีมออกแบบให้ฟรีให้ตรงตามความต้องการของคุณลูกค้านะครับ ว่าแบบนี้พอใจไหมแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็มีทีมออกแบบให้พร้อมแก้ให้เลยนะครับอ่าพร้อมถึงผู้รับเหมานะครับ ในด้านการก่อสร้างนะครับ ที่มีประสบการณ์มันไม่ต่ำกว่า สิบ ปีนะครับ มีคุณภาพทำงานมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ หลังนะครับ ก็จะเป็นตรวจงานโดยผมเองนะครับ ก็ผมก็อย่าลืมลืมแนะนำตัวนะครับ ผมก็เป็น ซี อี โอ ของเครือ NIC Corporation นะครับ เป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดมาได้ตอนนี้ก็ ห้า ปีแล้วนะครับ เป้าหมายของเราก็อยากจะไปเป็นมหาชนนะครับ ก็ ก็พยายามทำนะครับทำให้ลูกค้าเชื่อใจนะครับทำให้ลูกค้ามั่นใจในการทำงานของเรานะครับ ตอนนี้เราก็เปิดให้ควบคุมในด้านการบริการอย่างอื่น เช่นในการการบริการด้านการก่อสร้างและอยู่อาศัย ตกแต่งต่อเติมนะครับ ในด้านการที่เราพอเราก่อสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะตกแต่งภายในบ้านนะครับ เรามีทีมเฉพาะทางนะครับ เฉพาะเฉพาะทางในด้านแบบงานแบบว่า built-in reno renovate นะครับ หรือจะเป็นการตกแต่งต่อเติมซ่อมบำรุงนะครับ ตรงนั้นก็สามารถติดต่อเราได้นะครับอ่าแล้วก็มาถึงในด้านการจัดสวนนะครับ จัดจัดสวนนะครับ หรือจัดสรรที่อยู่จัดสรรมุมหน้าบ้านนะครับ ในว่าในด้านการที่จะ อ่าปูหญ้านะครับขุดบ่อนะครับทำน้ำตกทำลำธารนะครับผมอ่าปลูกต้นไม้นะครับอ่าเรามีทีมสวนไม้มงคลที่ซึ่งเป็นเครือข่ายของเราเองนะครับ เป็นส่วนของธุรกิจของที่บ้านนะครับ ก็เลยก็เราก็ควบคุมนะครับให้ทั่วประเทศนะครับ พร้อมส่งนะครับทั่วประเทศนะครับ แต่มีไม้มงคลไม้ล้อมไม้ประดับนะครับในด้านการจะพวกหินนะครับ ก็เป็นพวกหินจัดสวนหินโรยนะครับ หินโรยสวนอะไรนะครับหินป้ายหินใหญ่อะไรนะครับหินอ่อนนะครับ เราก็มีให้บริการกับลูกค้าที่สนใจในด้านนั้นนะครับผม ณที่นี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาใช้บริการของเรานะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ใช้แล้วบอกต่อนะครับ ว่าเราเป็นเรามีการทำงานแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้าผมรับงานกับลูกค้าคนไหนแล้วนะครับ คือผมรับไว้บอกว่า เจ็ดหมื่น ก็คือ เจ็ดหมื่น ถ้าผมทำไป แปดหมื่น หรือแสนหนึ่งผมยอมเข้าเนื้อนะครับ คือไม่ต้องกลัวลูกค้าว่าจะเฮ้ยอะไร เจ็ดหมื่น แล้วต้องมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเวลาทำงานนะครับ คือเท่าไรคือเท่านั้นนะครับ ทางที่คุยกันทีแรกเลยรายละเอียดแต่เราจะมันมันคือเราจะต้องยึดหลักใน รายละเอียดที่เราได้แจ้งกันไว้ตั้งแต่คราวแรกแล้วว่าอาเท่านี้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับก็เลยจะมาแจ้งให้พี่ๆนะครับ ทุกคนได้ทราบนะครับว่าในการที่เราจะมองหาผู้รับเหมานะครับ หรือจะด้านบริการใดสักบริการหนึ่งนะครับ ให้นึกถึง NIC ไว้นะครับ เพราะ NIC นะครับจะเป็นบริษัทที่ควบคุมนะครับ ทุกบริการนะครับ จะแล้วจะลดปัญหาลดปัญหาของลูกค้าในด้านการที่ไม่ต้องมาเสี่ยงผู้รับเหมาโกงงานนะครับ ลดปัญหาในด้านการ เสียเวลาที่ไปวิ่งหานะครับลดปัญหาในด้านการใช้จ่ายนะครับ แล้วมาดีกับเราดีทำกับเราดียังไงนะครับ ก็คือว่าเราจะช่วย ลูกค้าทุกท่านนะครับ คือลดเวลานะครับ ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ลดปัญหาต่างๆนะครับ โดยที่ทีมของเราจะเป็นผู้บริหารจัดการทุกอย่างนะครับ ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมก็ผู้ที่ใช้บริการไปแล้วก็นะครับผิดพลาดประการใดหรือมีอะไรแนะนำแนะนำติเตียนกันมาได้นะครับ ผมก็สวัสดีครับ